เจ็ดสีคอนเสิร์ตเปิดเวทีต้อนรับศักราชใหม่เอาใจแฟนเพลงลูกทุ่งพบกับสาวเสียงใสตั๊กแตนชลดา และขวัญใจผู้ใช้แรงงานไม้พิรมพร เที่ยงวันเสาร์ที่ หก มกราคมนี้ถ่ายทอดสดจากศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพระรามสองแฟนเพลงเข้าชมฟรี สนับสนุนโดยซันซิลสูตรสำหรับผมแห้งเสียใหม่
รู้ทั่วไหวตัวทันกับห้าพิธีกรอารมณ์ดีและพูดคุยกับสามสาวทีสเกิร์ตที่กลับมารวมตัวเฉพาะกิจอีกครั้งในจมูกมดเช้าวันศุกร์นี้นะคะ
จ้อจี้เสาร์นี้พบกับ
เฮ้ยพี่ไม่ได้ให้มันไปขับรถแค่ให้ไปเอาของในรถไม่คิดอะไรมากมายนะฮะ
ชีวิตพลิกผันของคนคนหนึ่งที่ถึงบอกใครก็ไม่มีใครเชื่อ
บิ๊กซีนีมาเสาร์นี้จะทำให้เทศกาลแห่งความรักปีนี้แปลกกว่าที่เคย ปริศนาความตายที่มาพร้อมกับวันวาเลนไทน์ ลึกซึ้ง ตื่นเต้นสุดสยอง รักสยิวเชี่ยวสยองวาเลนไทน์ เดนิสริชาร์ดเดวิดโบริเนส ห้ามพลาด เสาร์นี้ สนับสนุนโดย Foremost Calcimax แพ็กเกจโอจาก ดี แท็ก Postpaid ระบบรายเดือน สูตรลับเฉพาะไก่นุ่มจาก เค เอฟ ซี
ปลดหนี้เสาร์นี้เกิดอะไรขึ้นกับคนเป็นหนี้
ที่ปีที่ผ่านมานี่ทุกข์ทรมานมากเจ้าทรมานสุดๆ
เมื่อเต้ปิติศักดิ์พระเอกดังจากละครรักไต่ถังเข้ามาช่วยเหลือจะปลดหนี้ได้ทั้งหมดหรือปลดหนี้ได้แค่ครึ่งเดียว
บางครั้งก็
รอชม
ท้อเหมือนกันเจ้าสองคนที่จะฆ่าตัวตายเหมือนกัน
เล็กฟันเด่นค่ะมีมงกุฎด้วยมีสายสะพายสีน้ำเงินด้วยใส่ชุดนักเรียนด้วย
มีลูกชายหรือเปล่าครับผม
สวัสดีค่ะ
เขาแต่งแต่งตัวยังไงฮะใส่กางเกงสีน้ำตาลหรือเปล่าฮะ
เป็นคนดีอะค่ะกองยาวเลยมารับค่ะพี่สวัสดีค่ะ
จากฟันขาวและดำเมี่ยมเลยครับตอนนี้
ตายเลยตาย ชื่อแสงทิพย์ผมอยากจะให้ทุกคนจำวันนี้ไปจนกว่าจะลืม
ศูนย์เจ็ดโชว์อาทิตย์นี้เฮฮากับห้าพิธีกรอารมณ์ดี พบกับโชว์ชุดพิเศษจากเล้าลม สมทบด้วยกองทัพดาราละครดังอย่าพลาดอาทิตย์นี้หลังมวยไทยเจ็ดสี
มันคมที่สะโพกอะครับ
ตรงนั้นอย่าเพิ่งไปเน้นมันมาก
ถ่ายละครคือแบบเขาท้องไงไงพี่นกสินใจ
เหมือนเป็นเทพเลย
ตั้งแต่คราวเคยชิดใกล้